สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เวฟไอติดสามล้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูว่าพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นเกียร์แบบมี slow นะครับ ก็มีการติดตั้งหัวบอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นหัวหัว หัวบอลไว้ลากนะครับ ก็หัวบอลก็ทำเองซื้อชุดหัวบอลมาแล้วก็มาทำมาทำแท่นวางหัวบอลเองนะครับ ก็เป็น ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า ให้ติดพักเท้าหลังด้วยนะครับ ก็เลยสร้างเป็นพักเท้าหลังขึ้นมา อันนี้ก็ใส่ท่อโยชิมุระนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่ายังไม่ต้องตัดบังโคลนนะครับ จะเอาไปลองขี่ดูก่อนก็โอเคตามนี้ครับ อย่าลืม ติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสนใจ สั่งซื้อชุดทำสามล้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ พร้อมเบอร์โทรครับ ขอบคุณครับ